โอ้ เฮ็ดหยังน้ออาจารย์ใหญ่ พันฮอดยา
พันหมากพันพลู
สิสูบยาติ
บ่ ให้ปู่
<laughs> ปู่ ปู่ อันนี้บ่แม่นปู่นี่นั่งขอมอนี่ย่าต้น
<laughs> ยายเฒ่า ยาย
เอ้ย เฒ่าติ
อันนี้ยายเฒ่า เคี้ยวแต่หมากกับยายเฒ่า
โอ้ย จังว่าเหลียวหาปู่ ปู่อยู่ไสนี่ ก็มีแต่ย่านั่งขอมออยู่ โอ้ย ตั๋วกันดอก พันยาใส่ใบตอง
เออ ผู้เฒ่าโบราณจังซี่แหล้วเนาะยาย
ก็จังซี่แหล้วเนาะ
ผู้เฒ่าโบราณจ้า
ผู้เฒ่าโบราณ โอ้
เพิ่นฮู้จักแต่ใบตองนี่แหละ เพิ่นฮู้จัก
ใบตอง เพิ่นบ่ได้ใส่กระดาษ เพิ่นใส่แต่ใบตองติ
แม่น คนโบราณ
อ๋อ ต้องเฮ็ดทุกศีลติ จั่งใด เฮ็ดเฉพาะศีลใหญ่
ศีลใหญ่ จับฤกษ์สะดวก ยามมัน
ยามมันติ ยามบ่มันก็ปล่อย ยามมันไคอยู่แล้ว ยามบ่มันก็ปล่อยเพิ่นหิวยาอยู่หั่นติ หิวหมากหิวยาติปู่ก็ได้
เฮาก็บ่ถึงเวลาก็บ่เฮ็ดแล้วเนาะ
เออ แต่ว่าย่านี่อิ่มตลอด
<laughs> อิ่มตลอด
กิน
เบิ่งหอมพลูแล้วโลด ได้มาใหม่
เคี้ยวซุมื้อ เคี้ยวซุมื้อ บ่ต้องรอวันศีล
แล้วเบิ่งใบพลูดูบัดนี้ พู้นน่ะ
ย่านี่ว่าเคี้ยวซุมื้อ บ่ต้องรอวันศีล
เบิ่งใบพลูโลดเด้ เฮ็ดให้
บ่หาแต่วันศีลลาวก็อิ่มป่องๆ หมากลาว แต่ว่าปู่นี่ติต้องรอวันศีลก่อนจึงได้เคี้ยวกับยา เอา เฮ็ดไป เฮ็ดไป